กายดีมีไว้ให้คนดู ผู้รู้ไม่ได้สรรเสริญว่าเป็นหนึ่ง จิตใจดีมีไว้ให้รำพึง ย่อมไปถึงชั่วดีที่จิตใจ ท่านทั้งหลาย สิ่งที่อยู่รายรอบตัวท่านอยู่ณเวลานี้ คือแสงแห่งดวงจิตดวงใจของตัวท่านเอง มีพลังงานสว่างไสว สดใสเจิดจรัส เปรียบเหมือนประกายเพชรประกายดาว แม้แต่คราวใดก็ตามแต่ที่ท่านหลับตาพลิ้มลง ท่านก็ยังเห็นแสงไฟนี้สว่างไสว ทั่ว ร่างกายของท่าน นั่นแล นั่นแลคือพลังแห่งบุญบารมี ท่านทั้งหลาย แม้แต่คราหนึ่ง องค์พระมหาเวสสันดร ท่านก็เป็นมนุษย์เหมือนกับพวกเรา ความท้อถอนท้อแท้ห่อเหี่ยว เสียสิ้นซึ่งกำลังใจก็เกิดขึ้นกับพระองค์หลายต่อหลายครั้ง แม้ครั้งหนึ่งที่รุนแรงมาก ก็คือครั้งที่พระองค์เอง จะต้องนั่งมองดูพระนางมัทรีวิ่งร่ำร้องไปในทิศทั้งหลาย ไปทางซ้ายก็ร้องว่า กัณหา ชาลี กัณหา ชาลี พ่อทูลหัว แม่ทูลหัวของแม่ กัณหา ชาลี ร่ำร้องไปทางทิศเหนือทิศใต้ ไปทุกทิศวนรอบอยู่ พระพระเวสสันดรก็ยังทรงได้ยินและเห็นเหตุการณ์รับรู้ทุกเรื่องราว แต่ความตั้งใจ ความตั้งใจที่มีคำว่าวีระคือความแกล้วกล้า ไม่ได้เกิดขึ้นมาเพราะว่าอยากได้ อยากเป็น อยากให้ผู้ใดได้ชม ท่านทั้งหลายที่อยู่รายรอบในธรรมจักรนี้ พึงมองไปที่องค์พระมหาจักรพรรดิที่อยู่เบื้องหน้าท่านเถิด พระมหาจักรพรรดิองค์นี้ จะถูกส่งมอบให้กับชาวเมืองแก้วเมืองบาดาล ใช่ เราก็อยากจะสื่อสารกับพวกท่าน ประมุขแห่งเมืองบาดาล ทุก ตระกูล ให้ทราบว่า จริงหรือไม่ที่ความแกล้วกล้า เป็นที่มาแห่งความยั่งยืนและสำเร็จ ทรัพย์ทั้งหลายย่อมจะไม่เกิดกับท่านเลย หากทรัพย์นั้นเป็นแต่เพียงความอยากได้ของตัวท่าน ความอยากนั้นไม่